สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาสอนการสร้างข้อความรูปภาพด้วยโปรแกรม Photoshop ซี เอส สาม ค่ะ ก่อนอื่นเปิดโปรแกรม Photoshop ขึ้นมาเลยนะคะ จากนั้นคลิกปุ่มไฟล์ New เพื่อสร้างงานใหม่ขึ้นมานะคะ ก็จะมีหน้าต่างปรากฏขึ้นมาให้ตั้งค่าหน้ากระดาษนะคะ ให้เราตั้งค่าหน้ากระดาษตามที่เราต้องการใช้งานได้เลยนะคะ พอตั้งค่าเสร็จเรียบร้อยแล้วให้เราคลิกปุ่มโอเคค่ะ จากนั้นคลิกปุ่มไฟล์ Open เพื่อเปิดรูปภาพที่เราต้องการใช้งานนะคะ พอได้รูปภาพที่เราต้องการแล้ว ให้เลื่อนเมาส์ไปที่แถบเครื่องมือ เลือก Text Tool กดค้างไว้ให้เลือกใช้ Horizontal Type Make Tool ค่ะ วางเครื่องมือบนตำแหน่งของรูปภาพที่เราต้องการนะคะ ให้ปรับขนาดตัวอักษรตามที่เราต้องการใช้เลยค่ะ และเลือกรูปแบบตัวอักษรค่ะ จากนั้นพิมพ์ข้อความของเราลงไปเลยนะคะ ให้เลือกเครื่องมือ Move Tool เพื่อที่เราจะย้ายข้อความรูปภาพไปไว้ในไฟล์งานที่เราสร้างไว้เมื่อสักครู่นะคะ ค่ะ เพื่อให้ดูสวยงามขึ้นมาอีกนิดนึงนะคะ ให้เราเติมสีพื้นหลัง ด้วยใช้เครื่องมือ Paint Bucket Tool นะคะ ค่ะ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ขอบคุณค่ะ